เพราะที่ผ่านมาในอดีตทักษิณหรือพี่เหลี่ยมของผมเนี่ยพี่เหลี่ยมเคยพูดไว้เนี่ยนายกรัฐบาลไหนกู้มาแจกปัญญาอ่อนนะพี่เหลี่ยมเคยพูดไว้วันนี้พี่เหลี่ยมมาดูแลรัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้ดูแลตรงๆดูแลทางอ้อมแต่นโยบายของรัฐบาลของพี่เหลี่ยมกลับเป็นลักษณะของการกู้เงินมาแจกมันจะปัญญาอ่อนไหมครับพี่เหลี่ยมก็ฝากนะครับพี่เหลี่ยมเนี่ยจำคำพูดตัวเองได้ไหมว่าสมัย พี่เหลี่ยมยังหนีคดีอยู่ที่ดูไบอ่ะพี่เหลี่ยมบอกปัญญาอ่อนรัฐบาลไหนแม่งกู้มาแจกปัญญาอ่อนนะเป็นรัฐบาลเป็นนายกแม่งต้องมีสมอง นะนายกในประเทศเรานะมีคนเดียวนะครับนายกทักษิณนะครับไม่ใช่นายกเศรษฐาคนชอบถามบอกว่าใครคือนายกของประเทศไทยก็นายกทักษิณยังไงล่ะครับนะครับมีอำนาจอยู่คนเดียวนะครับในการบริหารประเทศและก็ในการปรับครม.ในความเข้าใจของผม <coughs> ในความเข้าใจของผมก็คือท่านนายกทักษิณเนี่ยเป็นคนเดียวนะครับนะหรือจะเรียกว่าพี่เหลี่ยม นะครับพี่เหลี่ยมก็คือคนหน้าเหลี่ยมของผมนี่แหละคือนายกประเทศไทยนะอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเขาเรียกอะไรแต่งตั้ง ใครเป็นรัฐมนตรีจะปลดใครออกจะเอาสุทินออกจะเอาชนน่านออกอยู่ที่พี่เหลี่ยมคนเดียว ส่วนนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญแต่คนที่มีอำนาจเต็มๆคือพี่เหลี่ยมของผม นะครับ นะดังนั้น ถ้าเกิดประเทศชาติมันเสียหายอะไรขึ้นมาก็โทษพี่เหลี่ยม เพราะพี่เหลี่ยมคือคนบงการทุกอย่างแล้วก็มีลูกสาวของพี่เหลี่ยมก็คือน้องอุ้งอิง นะครับ IP address นะครับฉายา IP address เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ยครับนะเราจะดูว่าประเทศจะไปทางไหนเราต้องไปสัมภาษณ์พี่เหลี่ยมเขานะนักข่าวต้องไปที่จันทร์ส่องหล้า ไม่ใช่ไปที่ทำเนียบเวลาสงกรานต์ก็ต้องไปเชียงใหม่ไม่ใช่ไปหัวหินหัวหินไม่มีใครไปหรอก เพราะเขารู้อยู่แล้วว่านะอำนาจในการปรับย้ายอะไรต่างๆเนี่ย ปลดเปิดอะไรต่างแล้วอยู่พี่เหลี่ยมคนเดียว นะครับนะเพราะนั้นก็นะประเทศชาติจะชิบหายหรือดีขึ้นอะไรต่างก็นะเน้นไปที่พี่เหลี่ยมคนเดียวแล้วก็ลูกสาวของพี่เหลี่ยม นะลูกสาวของพี่เหลี่ยมเนี่ยก็พูดผิดๆถูกๆนะครับก็คล้ายๆกับนายกยิ่งลักษณ์ นะคอนอกรีด นะครับก็คือนอกรีดนะแล้วก็อุ้งอิงก็จะคล้ายๆกับอาปูก็คืออะไร IP address ทั้งๆที่แค่ IP ก็ address เพิ่มไปด้วย นะครับนะ ด้านการเมืองก็เป็นอย่างนี้ครับอย่าไปสนใจแม่งเลยปรับครม.อะไรต่างๆมันก็ปรับเพื่อ ให้รัฐมนตรีเนี่ยได้อะไร เป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูลแต่ถามว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรไหม ส่วนตัวผมเองนะผมมองว่าไม่ได้ประโยชน์เพราะอะไร เพราะเป็นรัฐมนตรี6 เดือน โดนปรับออก นะยังไม่รู้จักคนในกระทรวงเพียงพอเลยทางเข้าทางออกไม่รู้แม่งจะกลับ จะรู้หรือเปล่าเลย นะครับเพราะนั้นนะงานมันก็ไม่ต่อเนื่องก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาสมบัติผัดกันชมตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีก็กลายเป็น เขาเรียกอะไร รางวัลสำหรับสมาชิกในพรรคก็ต่อไปคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ย สังคมก็ตั้งคำถามว่าแม่งก็ได้เป็นรัฐมนตรีกันคนละ6 เดือนหรือเปล่ายังเหลือเวลาอีก 3-4 ปีก็คนละ6 เดือนคนละ6 เดือนทั้งพรรคแม่งเป็นรัฐมนตรีกันหมด นะครับนะ ได้คำนึงถึงความรู้ความสามารถหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบ นะครับก็วนกันไปวนกันมาอันนี้ก็คือสังคมไทยที่เราไปเลือกพี่เหลี่ยมเขาเป็น ผู้ดูแลพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาไม่ได้ครอบงำแล้วแต่เขาอยู่เบื้องหลัง นะแล้วก็นายกคนต่อไปก็คือนายก อุ้งอิง นะครับลูกสาวของพี่เหลี่ยมเขานะครับก็ว่ากันไปนะใครชอบก็ว่ากันไปส่วนเงินดิจิตอลนั้น นะก็ถกเถียงกันไปนะครับ ว่าสรุปแล้วจะได้หรือไม่ได้มันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะเขามีแต่บอกว่าเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้แต่ความจริงแล้วยังนะครับ นะอ้างว่างบประมาณ67 68นะครับแล้วก็กู้เงินธกส.ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเรื่องคดีความตามมาซึ่งก็มีคนตั้งแท่นที่เขาจะต้องไปแจ้งปปช.เมื่อเช้าดูข่าวสำนักงานปปช.ก็ดูและติดตามอย่างต่อเนื่อง นะติดตามอย่างต่อเนื่องว่า นะการกระทำของรัฐบาลในการที่จะกู้เงินมาแจกทั้งที่ประเทศชาตินี่ไม่มีจะกินจะแดกกันอยู่แล้วเนี่ยนะเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าลุงตู่แกก็กู้ไว้เยอะ นะครับสมัยเศรษฐกิจตกต่ำไอ้โควิด -19 ของเก่าแม่งก็ยังใช้ไม่หมดก็กู้แม่งก็เพิ่มเข้าไป แม่งน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกหรือเปล่าที่แม่งยิ่งจน ยิ่งเป็นหนี้ก็ยิ่งกู้หรือเปล่าและไอ้ที่มากู้ไม่ใช่แหละครับกู้มาแจก มันจะเหมาะสมหรือไม่ก็ว่ากันไป นะครับ พรรคฝ่ายค้านเขาก็บอกว่าการกู้มาแจกเนี่ย นะมันจะเหมาะสมในภาวะปัจจุบันหรือไม่ใช้เงินคุ้มค่าหรือไม่ผิดกฎหมายหรือไม่ และสุดท้ายครับ เงินต่างๆเหล่านี้มันจะไปอยู่กับร้านเล็ก นะที่มีทุนยาวมีสายป่านยาวร้านเล็กที่ว่าคือร้านสะดวกซื้อ ของบรรดาท่านเจ้าสัวทั้งหลายใช่หรือไม่ นะจ่ายไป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 วนไปวนมาไปอยู่กับเจ้าสัวหรือไม่เจ้าสัวมี 2-3 แสนล้านแล้วก็ได้มาอีก5 แสนล้านหรือเปล่า นะครับสุดท้ายเงินทั้งหมดเงินที่แม่งไปกู้มาภาระ การชดใช้หนี้อยู่กับประชาชนเนี่ย นะครับสุดท้ายแล้วเงินจะวนไปที่เจ้าสัวหรือไม่เพราะมันยิ่งรวยอยู่แล้วก็รวยกันไปเรื่อยๆร้านสะดวกซื้อเนี่ยแม่งก็จะรวยกันทั่วหน้าหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่พรรคฝ่ายค้านเขาตั้งข้อสังเกต นะครับเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลจะใช้เงินซึ่งประเทศเราแม่งก็ยากจนอยู่แล้วหนี้สินก็เยอะ เราไม่ใช่ญี่ปุ่น ถ้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาเงินเขาเยอะเขาสามารถมาจงมาแจกได้ประเทศเราที่แม่งเป็นหนี้เยอะของเก่าสมัยลุงตู่แกกู้มาก็เยอะช่วงโควิด อันนั้นมันก็มีความจำเป็น นะครับแล้วก็รัฐบาลเพื่อไทยก็จะกู้เข้าไปอีกเนี่ย มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าเงินเราแม่งก็น้อยแล้วกู้มาแจกประชาชน นะมันจะเหมาะสมหรือไม่ก็ต้องถกเถียงกันต่อไปในฐานะคนไทย นะครับก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะ แม่งจนแต่ไปกู้มาแจกอ่ะเหมือนเราครอบครัวเรายากจนไปกู้เงินมาแจกลูกหลานนี่มัน นะลูกหลานจะได้มีตังค์ใช้สงสารลูกหลานอันนี้มันจะใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นนโยบาย หาเสียง ต้องการคะแนนนิยมต้องการให้คนเลือกพรรคเพื่อไทยเยอะๆหรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ขอตั้งคำถามไปถึงรัฐบาลนะก็ช่วยอธิบายทุกวันนะให้ประชาชนก็เข้าใจ ใครก็ไม่เห็นด้วยก็อย่าไปด่าเขา นะครับ นะใครไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี่ยอย่างน้อยๆกูคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องการแจกเงินเนี่ยแต่กูไม่ได้คัดค้านนะกูไม่เห็นด้วยก็ช่วยอธิบายให้กูฟังด้วย และอีกอย่างหนึ่งกูก็ จะไม่ได้รับประโยชน์จากการแจกเงินหรอกเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเงินในบัญชี นะเกินกว่าที่รัฐบาลกำหนดแต่มีเท่าไหร่กูบอกไม่ได้หรอก นะอยากรู้ก็ไปเช็คบัญชีกูก็แล้วกันนะกูก็ไม่ได้คัดค้านการแจกแต่กูก็อยากจะให้ รัฐบาลเนี่ยช่วยอธิบายได้ในฐานะกูเป็นประชาชนคนหนึ่ง นะรัฐบาลก็ต้องอธิบายให้กูฟังว่า มึงมีวิธีอื่นไหมนอกจากกู้มาแจกเพราะที่ผ่านมาในอดีตทักษิณหรือพี่เหลี่ยมของผมเนี่ย พี่เหลี่ยมเคยพูดไว้เนี่ยผมไปดูใน TikTok เนี่ย พี่เหลี่ยมบอกว่า นายกรัฐบาลไหนกู้มาแจกปัญญาอ่อน นะพี่เหลี่ยมเคยพูดไว้วันนี้พี่เหลี่ยมมาดูแลรัฐบาลเพื่อไทย นะไม่ได้ดูแลตรงๆดูแลทางอ้อม แต่นโยบายของรัฐบาลของพี่เหลี่ยมกลับเป็นลักษณะของการกู้เงินมาแจก มันจะปัญญาอ่อนไหมครับพี่เหลี่ยม นะก็ฝากนะครับพี่เหลี่ยมเนี่ยจำคำพูดตัวเองได้ไหม ว่าสมัย พี่เหลี่ยมยังหนีคดีอยู่ที่ดูไบอ่ะ ยังหนีคดีอยู่อ่ะพี่เหลี่ยมจัดทางไอ้อะไรเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะทางอะไรวะเขาเรียกอะไร จัดรายการทางอะไรนี่กูก็ไม่เคยไปเล่นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ นะพี่เหลี่ยมจัดรายการเนี่ย พี่เหลี่ยมก็บอกว่า รัฐบาลถ้ากู้เงินมาแจกแม่งปัญญาอ่อน อ๋อคลับเฮาส์คลับเฮาส์คลับเฮาส์ นะครับพี่เหลี่ยมบอกปัญญาอ่อนรัฐบาลไหนแม่งกู้มาแจกปัญญาอ่อน นะเป็นรัฐบาลเป็นนายกแม่งต้องมีสมองต้องหาทางทำให้ประเทศชาติอยู่ดีกินดีค้าขายดีไม่ใช่กู้เงินมาแจกจุกรูแต่วันนี้ พี่เหลี่ยม ในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยพี่เหลี่ยมบอกว่าต้องกู้มาแจก เพราะอะไรเพราะคะแนนนิยมแม่งตกสู้ก้าวไกลไม่ได้ นะแล้วก็พรรคเพื่อไทยของพี่เหลี่ยมยังถูกก้าวไกล นะปรามาสและบอกว่าเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดเรียกว่าตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ นะครับเราในเมื่อเราไม่รักษาคำพูดหรือเรียกว่าโกหกประชาชนหรือเปล่าเนี่ยมันก็ทำให้คะแนนนิยมเนี่ยมันตกอ่ะเพราะคนเราถ้าแม่งไม่ซื่อสัตย์นี่แม่งจบแล้ว นะโดยเฉพาะไม่ ไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนนี่แม่งจบเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไปยังพี่เหลี่ยม ช่วยอธิบายด้วย ว่าเงินทองต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันจะไหลไปที่ไหนและไอ้พวกร้านขายของชำต่างๆเนี่ยแม่งจะชิบหายกันหมดไหม เพราะมันไม่มีสายป่านยาว ไม่มีเงินเยอะเหมือนร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัว นะครับและสุดท้ายเงินต่างๆแม่งก็จะไปอยู่กับเจ้าสัวประเทศนี้เงินทองทรัพย์สินที่ดินบ้านช่อง อะไรต่างๆแม่งอยู่กับเจ้าสัวหมดเดี๋ยวนี้เจ้าสัวแม่งก็แทรกซึมไปทำมาหากินกับ ทุกอาชีพ นะทุกอย่าง นะครับเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยแม่งจะมีโอกาสได้ประกอบอาชีพหรือไม่นี่ล่าสุด เมื่อเช้าดูข่าวเขาบอกว่าราคาหมูก็จะแพงแล้ว ค่าไฟก็แพง เพราะว่าอากาศมันร้อนหมูก็แพงค่าไฟก็แพงค่าแรงก็ถูก นะฝากพี่เหลี่ยมฝากพี่ทักษิณ นะครับจะเอายังไงครับหมูก็แพงแล้วครับ นะแล้วใครเลี้ยงหมูนะครับนะพวกนายทุนก็ประกาศแล้วอากาศร้อนนะราคาหมูต้องปรับราคาราคาแรงล่ะครับ นะฝากคุณทักษิณนะครับผมไม่ฝากเศรษฐาหรอกเพราะเขาไม่ได้มีอำนาจ มันต้องไปถามคุณทักษิณอีกทีหนึ่ง ท่านนายกทักษิณจะยังไงนะครับเรื่องราคาหมูก็จะแพงขึ้นราคา และฟาร์มก็ประกาศแล้วใครเป็นเจ้าของฟาร์มหมูล่ะครับ ใครค้าหมูใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ก็ขึ้นราคาแล้วครับ ราคาแรงล่ะครับเหมือนเดิมครับ ไข่ก็ขึ้นราคาครับ ค่าแรงขั้นต่ำก็แพงเหมือนเดิม นะครับเพราะนั้น ก็ฝากนะครับท่านนายกทักษิณผมไม่ฝากนายกเศรษฐานะเพราะว่า มันแก มีอำนาจจำกัด นะครับแก๊สก็ขึ้นราคาครับเอาไงดีครับคุณทักษิณครับ หรือน้องอุ้งอิงจะทำยังไงนะครับขึ้นราคาหมดเลย นะ นะครับ ชัดเจน นะครับนะใครชอบผมก็เข้ามานะครับไม่ชอบผมก็แนะนำให้กดออกนะครับเราไม่ต้องมาเสียเวลากันนะไม่ต้องเข้ามาด่าผมนะครับใครที่ไม่ชอบผมแค่กดออกครับ <laughs> กดออกแค่นั้นนะครับนะใครถ้าใครไม่ชอบผมก็กดออกก็จบไปนะครับ ไม่ต้องเป็นภาระ ขออนุญาตนำคำพูดของคุณสรยุทธ์ในฐานะผมเป็น FC คุณสรยุทธ์นะครับไม่ชอบกดออกครับอย่าเป็นภาระ <laughs> นะครับรายการเราก็เป็นรายการที่พูดความจริงนะชอบพี่เดนะครับสบายสบายครับไฟก็ขึ้นทุกเรือนครับ นะครับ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 นี่บางคนบอกว่านั่นหลายคนบอกชอบครับดีแล้วครับเนื้อหมูเนื้ออะไรขึ้นหมดเลยครับ ค่าไฟก็ขึ้นครับ นะครับ นะครับว่ากันมาครับแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับ นะครับชัดเจนนะครับ ไข่ไก่ก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดน้ำมันก็แพง ค่าแรงก็ถูก จริงไหมครับก็ฝากท่านนายกทักษิณแล้วก็ท่านนายกอุ๊งอิ๊ง นะครับส่วนเศรษฐาผมไม่ฝากหรอก เพราะคุณยังไม่รู้เลยเขาจะปรับครม.กันเนี่ยนักข่าวไปถามว่าท่านนายกครับทราบไหมครับว่าจะปรับครม.ผมไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่มีการปรับปรากฏรายชื่อใครจะไปอยู่กระทรวงไหน นะสุทินโดนปลดออกหมอชลน่านปลดออกเผ่าพันธุ์ได้ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยการคลังคนนั้นคนนี้อะไรต่าง เขาเปิดเผยรายชื่อเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วท่านนายกเศรษฐาบอกผมไม่ทราบเลยครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ก็เขาไม่เคยปรึกษาคุณนะครับเขาปรึกษาใครล่ะครับคุณทักษิณ มีอะไรก็จันสองล่ามีอะไรก็จันสองล่าดูขนาดสงกรานต์เลยมีใครไปรดน้ำดำหัวท่านนายกเศรษฐามีไม่มีแล้วครับ นะเดินอยู่สองคนกับลูกสาวนะ ชายหาด จังหวัดอะไรเนี่ยประจวบคีรีขันธ์หัวหินเดินสองคนกับพ่อลูกอ่ะ นะผมดูข่าวแล้วผมเหงาแทนแหละ นะ ส่วนไปไงพี่ทักษิณหรือวงเล็บพี่เหลี่ยมผมเนี่ย แกไปนู่นไปไงเชียงใหม่ไปไงโอ้ยนักข่าวเต็มเลยคณะรัฐมนตรีทั้งหมดเดินตามนายกพวงมาลัยยกมือไหว้เลย นะครับขนาดสุทินโดนกำลังจะโดนปรับออกยังยกมือไหว้เลย ปรากฏพี่เหลี่ยมแกมองไม่เห็นครับ พวงมาลัยก็มองไม่เห็นแกเลยไม่ได้รับแกรับทุกคนดันไม่ได้รับของพี่สุทินไปก็สงสารแก ก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้เท่าไหร่6 เดือนก็ไปแล้วกลับเหมือนเดิมนะกลับอีสานบ้านเรา พี่สุทินช่างแม่ง เขาปลดกระทั่งมันไปเราก็เป็นอีสานเหมือนเดิมเนี่ยโลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นอย่างนี้แหละ นะผมก็รู้จักพี่สุทินแกเป็นคนน่ารักนะ ผมไปบรรยายสอนหนังสือในต่างจังหวัดเจอบนเครื่องแกบ่อยแกเป็นคนน่ารักพี่สุทินเนี่ย นะนี่ก็แกก็ต้องกลับไปอะไร ร้องเพลงเป่าแคนทางภาคอีสานต่อเพราะว่าพี่เหลี่ยมแกก็ไม่รับไหว้ นะก็สงสารแกอยู่เนี่ยนะครับก็ว่ากันไปครับ นะครับ นะครับ ว่ากันไป นะครับนะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเขาให้วิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ นะใครจะเชียร์รัฐบาลก็เชียร์ไปนะครับ พี่เดลงสสในอนาคตหรือไม่ครับอ๋อคงไม่นะครับ เป็นแบบนี้ดีแล้วครับเราก็สามารถทวงถามนโยบายของรัฐบาลได้ นะค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนปริญญาตรี รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายแก้ปัญหาหนี้ในนอกระบบประชาชนเลือกเศรษฐาประชาชนจะเป็นเศรษฐีตอนนี้ยังไม่ได้เป็นครับเป็นฝีหรือแสถีอย่างเดียว นะครับทุกอย่างอะไรไม่ดีขึ้นการท่องเที่ยวแม่งก็ ยังไม่ดีขึ้นเชียงใหม่ฝุ่นพิษก็ลำดับที่1 2 3 4 5เหมือนเดิมนี่เมื่อเช้าก็ไฟไหม้ป่าแถวดอยสุเทพรัฐบาลโผล่หัวไปดูด้วย ผู้ว่าโผล่หัวไปดูด้วยและบอกความจริงกับประชาชนและนักท่องเที่ยวว่าฝุ่นพิษลำดับต้นๆของประเทศเชียงใหม่ แก้อะไรไม่ได้เลย นะผมก็เป็นประชาชนก็ทวงถามแม่งทุกวัน นะครับทวงถามทุกวันว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาฝุ่นพิษที่เชียงใหม่อย่างไรไม่ใช่วันๆจะเชิญคนมาเที่ยวเชียงใหม่เชิญมาเที่ยวเชียงใหม่บอกเขาด้วยนะว่าเชียงใหม่ฝุ่นพิษอันดับต้นๆของโลก นะครับต้องแก้ไขครับเราต้องตามทวงถามมาทุกวันใครจะโกรธจะเกลียดพี่เดก็ช่างแม่งเถอะ แต่กูเป็นคนไทยกูก็มีหน้าที่ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นปากเป็นเสียงติดตามเรื่องว่าเมื่อไหร่รัฐบาลเพื่อไทย จะแก้ปัญหาฝุ่นพิษที่เชียงใหม่ได้คนแม่งจะตรงจะตายหากันหมดแล้ว นะครับนะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนกูก็จะพูดอย่างเงี้ยทุกวันช่วยไปแก้ปัญหาฝุ่นพิษด้วย
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ